จีนฟรีดังกล่าว คาดว่าจะสามารถประหยัดงบประมาณภาครัฐและภาคประชาชนได้กว่า เก้าสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามร้อย บาท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ่อครอบครัวพาเกียรติทองอนันต์นะคะพอดีเราทั้งครอบครัวค่ะได้มีโอกาสได้มาเรียนที่นี่นะคะต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายอะค่ะที่ให้เราได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่นี่
ครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยประเทศจีนมีบทบาทสำคัญกับประเทศไทยมากนะครับโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราพึ่งพาอุตสาหกรรมไทยจีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับภาคธุรกิจเองเรามีการทำเรื่องส่งออกรวมทั้งนำเข้าจากไทยจีนเพิ่มกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสภาอุตสาหกรรมเองซึ่งมีบทบาทในการผลักดันภาคอุตสาหกรรมวันนี้เองก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าเรามาอีกก้าวหนึ่งนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการส่งเสริมภาษากับรวมทั้งกับสถาบันสภาอุตสาหกรรมไทยจีนนะครับในการที่ทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะเสริมสร้างความรู้ให้ผู้ประกอบการนักอุตสาหกรรมทั้งหลายมีโอกาสเรียนรู้ภาษาจีนมากซึ่งเป็นภาษาที่
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับสภาความร่วมมืออุตสาหกรรมไทยจีน และสภาส่งเสริมความร่วมมือการศึกษาระหว่างประเทศในโครงการที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เราต้องร่วมกันในทุกภาคส่วนฟื้นฟูเศรษฐกิจโครงการนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับในการเสริมสร้างศักยภาพของนักอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในความร่วมมือระหว่างไทยจีน
ลงนามความร่วมมือนะคะเกี่ยวกับส่งเสริมความรู้ในด้านภาษาจีนนะคะก็ร่วมกับทางสถาบัน อุตสาหกรรมไทยจีนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะค่ะก็เป็นโครงการที่ดีนะคะที่จะมีโอกาสให้เราได้ส่งเสริมความรู้ด้านภาษาจีนให้กับผู้ประกอบการไทยค่ะ ค่ะ
อยากจะฝากว่านี่เป็นโครงการที่สอนภาษาจีนให้ความรู้ฟรีกับประชาชนทุกคนเลยนะครับ ให้มีโอกาสเท่าเทียมกันนะฮะเรียนฟรีทั่วประเทศนะครับ เป็นโครงการในความร่วมมือของสภาอุตสาหกรรม กับสมาคมส่งเสริมการศึกษาระหว่างประเทศก็หวังว่าทุกๆคนนะครับจะเข้ามาเรียนหนังสือกันเยอะๆนะครับ เพื่อให้พวกเรานะครับคนไทยเนี่ยนะฮะมีโอกาสทัดเทียมกับนานาชาติครับ